Overdrive Drum Fact 5 The Drum Battle Special งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 OVERDRIVE DRUM Fact 5 The Drum Battle Special งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 2015 2016 2019 2021 2023 คุณจะเป็นคนต่อไป Sing Corporation Siam Paragon Broad Music Global Me Energy Drink ภูมิใจนำเสนอ OVERDRIVE Drum Fact 5 เพื่อค้นหาสุดยอดมือกลองคนต่อไปเพียงหนึ่งเดียว ปีนี้ The Drum Battle with Special Guest Drummer ผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศจะได้ตีกลองกับ Special Guest ที่คุณไม่รู้มาก่อน รุ่น Open ไม่จำกัดอายุ รุ่น Junior อายุไม่เกิน 15 ปี ไม่จำกัดเพศ เชื้อชาติ และการศึกษา ส่งวิดีโอคลิปการตีกลองกับ backing track ความยาวไม่เกิน 5 นาที มาที่ inbox ของ Facebook Overdrive Drum Fact ปิดรับผลงานเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 รอบชิงชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 Park Paragon สยามพารากอน สอบถามรายละเอียด OVD ปราด Music Global 02 203 0423 081 234 5207 Line @OVDcoin สนับสนุนโดย สุดยอดมือกลองแห่งประเทศไทยคนต่อไป อาจเป็นคุณ OVERDRIVE Drum Fact 5